แล้วมันมีกะปิสอนเนี่ย แล้วก็บอกทำ
วันนี้มาดู
กะปิ
จากองค์จริงกันนะครับ
ใส่มะเขือก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหม
สมเด็จวัดระฆังนะครับ
แล้วมันต้องมีมะเขือพวงถึงจะเป็นน้ำพริกกะปิมันไม่มีมะเขือพวงมันก็เป็นน้ำพริกกะปิแต่คุณจะใส่ก็ได้มันไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่ใช่ไหมโอ้นี่ต้องไปกินกับปลาทูจริงก็ไม่กินกับปลาทูก็ได้มันจะเข้ากันก็แล้วแต่เราอย่าไปกำหนดให้เป๊ะเพียงแต่เราต้องเข้าใจว่าเราแบบนี้แหละเป็นแบบนี้เนื้อขาวก็มี
สามองค์ครบชุดนะครับ
เนื้อเหลือง
นี่ครับ ดูองค์จากองค์จริงนะครับ
ใช่ไหม ยึดแต่เนื้อเหลืองเนื้อเหลืองเนื้อขาวก็ไม่เหลืองกันผมยึดเนื้อเป็นหลัก ไม่ต้องคิดนะ พระสมเด็จเลยหายากต้องมีสีเขียวมีสีแดง
ตอนนี้มาดูภาพถ่ายขยายนะครับ
กลมคืออะไรไม่รู้เหมือนกันแต่เคยเห็นก็เป็นอย่างนั้น
ศึกษานะครับศึกษาไปด้วยกันนะครับ
แต่ที่บอกก็บอกว่ามีเม็ดเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เต็มไปหมดข้างหน้ามันก็ไม่มี
นี่มวลสารของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ
อย่าความรู้สึกของตัวเองมาตั้งอย่าเอาข้อกำหนดของตัวเอง
ผงช็อก ชัดเจนนะครับ
ที่ไม่รู้มาตั้งเป็น
ถ้าได้ส่องของจริงได้เห็นของจริงนี่
มาตรฐานมาอ้างเรื่องหรอกมาอ้างว่าตกลงรู้อะไร
สวยงามมากนะครับ
มาตรฐานไม่มี
ของพุทธคุณนี่จะเห็นชัดเลยนะครับ
มาตรฐานสากล ใคร
ถ้าส่องกับกล้องนะครับ
เราเรื่องไหมถามว่ารู้เรื่องไหมเนี่ยว่าเอ้ยเวลามันตั้งเป็นมาตรฐานของเขาเนี่ยมันสากล เอาแค่มาตรฐานให้ผ่านก่อนเถอะนะคือเอามาตรฐานก่อน
เห็นไหมครับผงช็อกนะครับเห็นไหมครับ
รู้จักมาตรฐานก่อนดีกว่าไหมค่อยไปสากลมาตรฐานยังไม่รู้เลยมันแปลว่าอะไรมาตรฐานมันมีหน่วยวัดค่ามัน
น้ำมันตังอิ้ว จะเคลือบ ผงพุทธคุณไว้นะครับ
วัดค่าได้เนื้อวัดค่าได้ไหมที่อธิบายมา
เหมือนยางไม้นะครับ จะเคลือบ
สำคัญความเก่าสำคัญ
ไม่ให้ผงพุทธคุณแบบว่า
แล้วจะเป็นมาตรฐานยังไงอ่ะแล้วมันจะสากลยังไง
หลุดล่อนนะครับ รักษานะครับรักษาผงพุทธคุณเนี่ยนะครับ
สากลยอมรับยังไง แล้วยังมีหน้ามาบอกโอ้เนี่ยถ้าคนก็จะซื้อพระเป็นล้านๆเนี่ยเขาต้องเล่นแบบสากล
นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังไม่มีผงพุทธคุณนะครับ
เขาถึงจะกล้าซื้อพระแท้มาก่อน ใช่ไหม ความรักฟันหนูแท้มาละ ความรักฟันหนูแท้มาละ
นี่คือมวลสารของ
อธิบายถูกหมดนะ
สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ
เป็นยังไงกินเป็นยังไง
ต้องมีนะครับ
อะไรตรงไหนยังไงแท้มาละ
ผงช็อกนี่ยังไงก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ยังไงสากลยอมรับเนี่ยยอมรับเป็นยังไงอ่ะมาแท้หมดเลยเหรอ
นี่คือการตัดขอบนะครับ
ปลอมหมดเลย มันไม่มีคำตอบเรื่องแท้เท็จไม่มีคำตอบเรื่องมาตรฐานจะมาอ้างมาตรฐาน
อาจจะแค่เอาตอก ลูบขอบ
อ้างสากลอะไรคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องเรื่องแค่กลุ่มเดียวนะสากลต้องคนอื่นต้องรู้และเข้าใจด้วยว่า
เบาๆเท่านั้นเองนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ
อันเนี้ยยอมรับต้องสากลต้องยอมรับใครสากล ใครสากลเอาแปลความหมายก่อนสากลนั่นคืออะไรอ๋อคน
สามองค์นี้มีทองคำหมดนะครับนี่ทองคำอยู่ตามซอกแขนนี่นะครับ
เรียนสอบเรียนเนี่ย
เป็นเส้นๆนะครับ
คนเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับว่าพระแท้แท้ยังไงอ่ะดูเนื้อดูกินความ
จะเป็นเส้นนะครับ เท่าเส้นผมนะครับ
ไม่ยอมรับเลยแล้วมันจะวัดค่าไงพระเนื้อมีไหมกินมีไหมความเก่ามีไหม
ทองคำนะครับ
แล้วมันจะมาตรฐานยังไงอ่ะแล้วมันจะสากลตรงไหนอ่ะ
นี่นะครับ ทองคำนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับเน
ที่อยู่ในกลุ่มเดียวี่แค่นั้นเลยบอกสากลเฮ้ยสากลมันต้องรู้จักโดยทั่วไปยอมรับโดยทั่วไป
ยครับ สร้างปีกาญจนาภิเษกนะครับรัชกาลที่5ขึ้นครองราชย์นะครับ
ตั้ง ตั้งชมรมตั้งกลุ่มกันมาแล้วก็จะไม่ควรนะคนอื่นเข้าไม่ถึงพอถามว่าความรู้อาจารย์เคยเห็นไหมครับ
เห็นไหมครับผงช็อก
เขาอยากถูกของครับแล้วต้อง
ผงธูปผงใบลานอะไรนะครับ
ดูนี่ไง
จะอยู่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ
เอา
ด้านหลังไม่มีนะครับ
กูไม่เห็นไม่มีคำอธิบายแล้วมันจะคำตอบก่อน อาจารย์บอกว่าตัดต่อมันตัดยังไงอ่ะไม่เห็นแล้วจะรู้ได้ไงมันตัดตอนไหนเนี่ยเอาออกมาตัดยังไงครับ
นี่นะครับ ตัวเลข
ขอให้สมเด็จวัดระฆังเนี่ยหงายหน้าตัด
ปีพศนะครับ 2411นะครับ
นะด้านหลังมันจะ
ไม่ใช่วังหน้านะครับ
ส่วนบางองค์นะต้องตัดจากหลังที่หน้าเพราะมันจะมีมาข้างหน้า
ปีกาญจนาภิเษกนะครับรัชกาลที่5ขึ้นครองราชย์นะครับ
แล้วมันล้นออกมา แล้วตกลงเวลาตัดหน้ามันไม่เละอาจารย์ตัดในพิมพ์หรือตัดนอกพิมพ์ที่หายแล้วตอบไม่ได้
ผมไม่ได้ต้องการเลยนะครับศึกษาไปด้วยกันนะครับ
ถ้าตัดนอกพิมพ์มันจะเพี้ยนจริงไหมอาจารย์ ไม่ว่าจะสมเด็จวัดระฆังหรือวัดขุนพรหม
เผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ ผมไม่อยากทุกคน
ตัดนอกพิมพ์
ได้เห็นได้รู้นะครับว่าของแท้เป็นยังไงนะครับ
ตัดได้ หน้าเละ
เปรียบเทียบเอานะครับเอาองค์อื่นมาเปรียบเทียบ
ตรง ครับอาจารย์ ไอ้ตัวที่ออกมายิบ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 มาก
จะได้ไม่ต้องหลงทางกันนะครับ
ไม่ว่าจะหงายหน้า
ศึกษาประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะครับ
มันจะไม่เพี้ยนได้ไงตัดยังไงไม่เพี้ยนเก่งมากเลยก็มีไงมันมีเส้นบังคับ
เห็นไหมครับผงช็อกชัดเจนนะครับ
แล้วมันตัดยังไงไม่เพี้ยน ก็ต้องอธิบายใช่ไหมทีนี้ตัดยังไงไม่เพี้ยน
ไม่ใช่วัดเกตนะครับ
ไม่รู้ได้รู้ได้ไงตัดยังไง
แต่นี่คือสมเด็จพุทธจารย์โตท่านได้สร้างนะครับ
แล้วยึดเนื้อได้ไงเนื้อก่อน โอ้โหมัน
โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณครับ